โอ้โห แล้วหมัดครั้งแรกก็มาเจอด่านนี้เลยเหรอเนี่ย เอาล่ะครับ ก็สวัสดีครับ ก็อยู่กับนายจอร์ดนะครับ และเราก็อยู่เกม World of Tank เนี่ย กลับมาแล้วหลังจากไม่ได้แคสนานนะฮะหลังจากติด ครับ อ่ะช่างมันเถอะครับ มา แล้วก็มาเล่นกัน นี่ก็คลิปแรกก็นานๆอัพทีนะ คือ เดี๋ยวทำไมคีย์บอร์ดไม่เสร็จสักเดียว ก็เนื่องจากอาจจะติด Battlefield 3 หรือติด Warframe หรือ ติด FIFA ติด HoN โอ้
Time to roll out.
เย้ภาษาอังกฤษด้วย ไปเลยไปเลยเฮ้ยทำไม frame rate ขึ้นแค่15เองวะ ตรงนี้ฮะ อย่าหยุดฮะ หยุดคือตายครับ ลอง เดี๋ยว เย้ โอ้ยพูดแบบภาษาอังกฤษแล้วแบบโอเค อะไรอะอะไรพัง เฮ้ย พลาดได้ไงอ่ะ นี่ Enemy armor destroy เดี๋ยวเป็นคนแล้วน้อง โอ้มายืนเฝ้า ตูม ขับไปข้างบนจะโดนยิงไหมนะ ไม่อยากโดนยิงเลย เออ ยิงมันสิ ตอบ ก็มาอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนลบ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  แล้วผมมีโอกาสยิงมันนัดเดียวตายนะ
Ready to fire.
Ready to fire. นี่
Enemy vehicle destroyed.
Enemy armor destroy. ชิบหายละผมมันมีดเลยเนี่ย
Target acquired.
Target is quiet ไปเลยไปเลย บุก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 
Target lost.
เย้ Target lost เดี๋ยวนะ เราจะไม่ออกไปเสี่ยงนะศัตรูยึดฐาน อ๋อยึดฐานศัตรู เราจะไม่ไปเสี่ยงนะผมไม่อยากเลือดเราเหลือน้อย อุ้ย นี่โหดแท้เหลือพิฆาตกับอัตจรพิฆาตอยู่ตรงนู้นอัตจรก็น่าอยู่ตรงนู้น เพราะฉะนั้นเราไปที่ฐานเลยดีกว่า กลับถึงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวส่วน Battlefield Black Company ครับผมจะพยายาม cast ให้ดีขึ้นนะเนื่องจากรู้สึกว่า cast แบบ cast ไร้สาระมากๆคือแบบเหมือนแบบให้มันผ่านไปแค่นั้นอ่ะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว แล้วผมก็จะพยายาม cast ให้ดีที่สุดนะไว้ รอซื้อแบบลด 75% ก่อนจะซื้อเหรียญก็ค่อยซื้อ Battlefield Black Company Medal of Honor 2010 แล้วก็ Medal of Honor Warfighter นะครับ แต่ต้องรอให้มันลด 75% ก่อน ก็อาจจะดูแหลกๆหน่อยนะผมปรับกราฟิกระดับกลางไงปรับระดับสูงนี่แบบโอ้โห ภาพสวยมาก เอาล่ะก็ไว้เล่นแมตช์เดียวแค่นั้นแหละไว้เจอกันคลิปหน้าฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ กี่โมงแล้วเนี่ยเที่ยงคืน 20แล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอบคุณ เดี๋ยวก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับกับซีรีส์ World of Tank รู้สึกว่าจะเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมเยอะที่สุดนะครับ ของช่องนี้นะผมจะพยายามแคสบ่อยๆนะ เพื่อฝึกภาษาอังกฤษและความสุขของทุกคนในสหราชอาณาจักรในราชอาณาจักร ก็พอละ โอเคครับสวัสดีครับบาย